อ้าว สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ผมช่องบ่าวโพนทองโคเรียด ก็วันนี้มาที่ธรรมอุทยานนะมาอัปเดต ธรรมอุทยานให้คนได้ทุกคนได้ชมกันนะผู้ที่ไม่ได้ มาหรือผู้ที่ติดตามผมให้ได้ชมกันนะทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดนะทุกคนทุกท่าน แต่ที่ผมขับรถ เห็นข้างทางป้ายติดว่าอะไรรวยพันล้านเหรอ น่าจะมีพุทธาภิเษกของรุ่นรวยพันล้านนะนะรุ่นเป็นไอเหรียญข้าวหลามอ่ะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะนะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัด รวยพันล้านนะนะ เนี่ย นี่ก็ปรับที่ที่นี่ไง ปรับที่ถ้าห้ามจอดจำไอ้ที่ว่า ให้จอดรถไง ของไอ้ชาวบ้านนะนะ ก็มาเบียดให้ทุกคนได้ชมกันวันที่สามสิบวันเสาร์นะวันนี้น่าจะมีการพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นรวยพันล้านท่านเหรียญข้าวหลามตัดนะนะ คนก็มาแต่เช้าเหมือนกันนะคนศรัทธานะความศรัทธานะ ความศรัทธาแก่ขององค์หลวงปู่นะทุกคนใครก็อยากมากราบอยากมาไหว้ แม้แต่ผมเนี่ยผมก็ยังมานะ เนี่ย นี่ไงทุกคน จุดรับบัตรคิวนี่ไง เนี่ย เนี่ย รุ่นรวยพันล้านเนี่ย จุดรับฉลากจับฉลากไง เนี่ย เหรียญเลยเป็นข้าวหลามตัด เป็นรูปของ กรมหลวงชุมพรนะเขตอุดมศักดิ์ทุกคน เหมือนคล้ายเหรียญของหลวงปู่ทินอะวัดละหารไร่อะนะ ของปีหนึ่งแปดนะเนี่ยจุดรับบัตรคิว นี่ จุดรับบัตรคิว
ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า สาม เรือตรีเกียรติคุณเรือนหน้าโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่
เนี่ยเหรียญรวยพันล้านเดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่ข้างๆให้ดู
ปีสีโทรศูนย์แปด
เดี๋ยวเข้าไปเอามาจับบัตรคิว
สามหนึ่งหก เก้า สี่ สอง เก้า และที่
<laughs> เออสร้างใหม่ไหมไม่เห็นจะเอาสร้างใหม่อยู่ไหม เนี่ย จุดรับบัตรคิวไง รุ่นรวยพันล้านเนี่ย พอพุทธาภิเษกแล้วช่วงประมาณบ่ายเขาก็มา พุทธาภิเษกข้างในก่อนนะพอเสร็จแล้วช่วง ประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละเขาก็จะนำออกมาให้ทุกคนได้ อันนี้ไงได้จ่ายเงินจ่ายทองแล้วนะ เนี่ย เนี่ยจุดรับบัตรคิวนี่ วันนี้พุทธาภิเษก เหรียญรุ่นรวยพันล้านนะ ของไอ้ เป็นรูปข้าวหลามตัดของกรมหลวงชุมพรนะสร้างคล้ายๆของหลวงปู่ทิมมาแหละ เนี่ย คุณเห็นไหม ก็ เทไปแล้วนี่เทฐานอันนี้ นี่ขุดหลุมแล้วไง จะทำเป็นรูปไอ้ ยืนของหลวงปู่ศิลาถือไม้เท้าอะนะ เนี่ย เสร็จแล้วคนเต็มไปหมดเลยนี่ นี่แหละ คนที่ทำที่รูปยืนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทยืนถือไม้เท้านะเนื้อทองเหลือง นี่ก็ปูกระเบื้องใหม่ไหมเทพื้นใหม่แล้วปูกระเบื้อง เนี่ย นี่ก็ทำใหม่ใช่ไหม นี่ก็ ทำใหม่นะเห็นไหมทำใหม่ขึ้นมาเนี่ย นี่ก็ทำใหม่ ทำเป็นตู้ เป็นห้องอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นห้อง พญานาคยังทาสีเดียวอยู่เลยทุกคน เออสีโอ้สีสองสีแล้ว นี่สี สีตาพญานาค อ่ะเห็นไหม มันสองสีแล้วนะอีกตัวหนึ่งก็ทาอยู่นี่ เป็นชมสีชมพูอีกตัวหนึ่ง เป็นสีชมพู หรือเปล่าไม่เขาลองสีหรือเปล่าตรงนี้ เป็นการลองสีหรือเปล่านี่ไง เห็นไหม ทางเข้าธรรมอุทยานอยู่ตรงบาประตูทางเข้านะเป็นพญานาค ข้างหน้าก็เป็นที่ขายของตักบาตรตักอะไร ก็พาอ้อมอย่างเดิม ผมพาอ้อมไปเดินวันนี้วันเสาร์นะเสาร์ที่สามสิบเอ็ด ซอกแซกนี่ อันนี้มีปลายเสียง เหรียญ ข้าวหลามตัดรุ่นรวยพันล้าน หน้าก็เป็นของ หลวง เขตอุดมศักดิ์อ่ะ กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์เขตอุดมศักดิ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเหรียญนะเป็นหน้ามันนะ โอ้คนใส่บาตรเต็มเลยนะทุกคนเลย ที่มันเสาร์ไง ต่อแถวใส่บาตรนะนะเราใส่บาตร สีสีสำเนียงภาษาเลย คนมามากนะเต็มเลยลานจอดรถเนี่ยคือลานจอดรถนะ นี่ลานคือลานจอดรถ วันเสาร์ เสาร์ที่สามสิบเอ็ด พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งวันนี้มีการพุทธาภิเษกเหรียญ รุ่นรวยพันล้าน อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูไอ้ ปรมพิธีพุทธาภิเษก คนมาคนมาแต่เช้าเต็มเลย คนมาแต่เช้าเลยนะ น่ะพุทธาภิเษกไหมหนึ่งพันล้านเนี่ย อืม คนมาแต่เช้าเต็มหมดเลยคน คนนั่งข้างในเต็มไปหมดเลย อืม ไปดูด้านนี้ ไปดู ด้านนี้ มีกุฏิของไอ้ องค์นี้ คนก็นั่งคอยไงเห็นไหม คอยข้างนอกไง อืม ซูมมาดู อืม นี่ส้ม ส้ม นี่ส้ม ส้ม ส้ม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  นี่ส้ม ส้มส้มส้ม นี่ส้ม เรียกหมานะทุกท่านส้ม นะ แล้วคนก็ล้นนะคนมามากนะ มานั่งคอย บรรยากาศให้ดูทุกคนทุกท่านของเช้าวัน เสาร์สามวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งกันยาเลขออกทุกคน ก็นี่จะมีพุทธาภิเษกเหรียญอะไรข้าวหลามตัดด้วยนะที่จองคิวกันอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าน่าจะสวดที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ก็รอหลวงปู่ออกมานะ มีพุทธาภิเษกหรือเปล่าคงน่ามีวัตถุมงคลอยู่นะ อ่ะก็ขอจบคลิปเท่านี้นะทุกท่านขอฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวพลทองคนเหรียญอีสานสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมผมจะทำคลิปเกี่ยวกับบารมีของหลวงปู่ศิลาทุกคนได้ชมกันนะทุกคนทุกท่านก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนและฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนท่านเอาขอกราบสวัสดีนะครับผม